ผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือสบู่นะครับซึ่งสบู่ของแอมเวย์เราเนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่โดดเด่นแตกต่างจากผลิตภัณฑ์สบู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็จะให้เขาลองสัมผัสสบู่ของเรานะครับโดยเราจะใช้เกลือนะครับเกลือแกงบ้านเรานี่นะครับแทนเหงื่อของเรานะครับแล้วก็หยดเกลือลงไปบนหลังมือของเขานะครับหลังจากนั้นแล้วนี่นะครับเราก็จะบีบสบู่ตามท้องตลาดยี่ห้ออะไรก็ได้ลงไปนะครับนะครับเหมือนกับว่า อนาครับแล้วก็ให้เขาใช้นิ้วคนนะครับผ่านเฉพาะนะครับแล้วเราก็บีบสบู่ของแอมเบลงไปนะครับาล้เราเอานิ้วคนนะครับกับของเรานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราให้เขาสัมผัสนะครับเราเห็นได้ว่าสบู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยสบู่รวมกับเกลือหรือเหงื่อของเราจะเป็นคราบไขไๆเหมือนกับไขมัน ซุปขังวัวแช่ตู้เย็นนะครับมันเหมือนไขมันสัตว์เพราะสบู่พวกนี้เกิดจากไขมันสัตว์บวกโซดาไฟในขณะที่สบู่ของเราเนี่ยมันก็ละลายกับเกลือนะครับเหมือนเหงื่อทั่วไปธรรมดานะครับแล้วก็เราจะให้เขาล้างน้ำนะครับลองล้างน้ำซึ่งที่ข้ออื่นเนี่ยมันจะล้างออกค่อนข้างยากนะครับในขณะที่ของเราเนี่ยแค่โดนน้ำน่ครับมันก็พร้อมจะหลุดลอกออกหมดเลยนะครับเห็นไหมพอล้างออกยากเนี่ยหลายคน นะครับก็ล้างในเกี้ยงก็มักจะเกิดเป็นสิวอุดตันตามตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหลังนะครับลองถูซินะครับ,นะรบในขณะที่นะครับบางคนเราก็จะเห็นคราบไข่ๆอย่างเงี้ยอยู่ตามท่อระบายน้ําในห้องน้าเพราะมันทําให้ส่วมตันนะครับนะแล้วก็ให้เขาใช้ผ้าเช็ดมือนะครับหลังจากนั้นก็ให้ให้สัมผัสนะครับหลังมือสองข้างว่าต่างเป็นยังไงนะครับนะครับ สบู่ตามทา้องตลาดทั่วไปหลังจากล้างแล้วเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกว่าเกลี้ยงหรือเอียบนะครับคือสะอาดหมดเลยนะครับเพราะว่ามันเอาน้ําหล่อเลี้ยงผิวของเราออกเป็นหมดนะครับในขณะที่สบู่ของเราเนี่ยจะรู้สึกชุ่มชื้นนุ่มนวลน,นะครับเพราะว่ามันเป็นฟิล์มบางๆเคลือบผิวระไว้ไม่ทาลายน้ําหล่อเลี้ยงผิวของผิวของเรานะครับซึ่งสบู่พวกนี้เนี่ยพอมันเอาน้ําหล่อเลี้ยงผิวเราออกหมดหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันสะอาดเกลี้ยงแต่พอหลังจากทิ้งไว้นะครับมันก็จะแห้งตึงแล้วเวลาหน้าหนาวเนี่ย นะครับผิวก็จะแตกในขณะที่สบู่ของเราเนี่ยมันจะเ,เก็บความชุ่มชื้นของผิวเราไว้ทําให้ผิวชุ่มชื้นนุ่มนวลเวลาหน้าหนาวผิวก็ไม่แตกนะครับไม่ต้องใช้ทาโลชั่นมากมายเท่าไหร่มากนะครับโอเคทีนี้เรามาดูราคานะครับราคาของเรานี่นะครับก็ขวดหนึ่งเวลาใช้นะครับเราก็จะบีบใส่ใส่ฝอยนะครับขัดตัวนะครับ 400cc นะครับราคา380บาทเราใช้ครั้งละประมาณ 5cc คือประมาณเหรียญ ฝานะครับเท่ากับฝ่ามือของเราเนี่ยนะครับนะก็จะใช้ได้ประมาณเกือบ80ถึง100ครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็ประมาณครั้งละ3บาท4บาทเองนะครับแล้วก็ได้ความสะอาดที่ดีมากๆนะครับสบู่ของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นจะมีสบู่เหลวแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีสบู่ก้อนด้วยนะครับนะฮะซึ่งเรามีสบู่เหลวทั้งหมด2แบบแล้วก็มีสบู่ก้อนทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับซึ่งสบู่เหลวอันนี้นะครับ มันจะเป็นสบู่เหลวที่เหมาะสําหรับคนที่ผิวแห้งนะครับเพราะเมื่อล้างแล้วเนี่ยมันจะเป็นฟีมบางๆเคลือบผิวเราไว้ทําให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นไม่แตกแห้งกล้างเพราะฉะนเจลอาบน้ำ e f เฟ s ชิ่งบอดี้เจลบอดี้ r i รีตัวนี้นะครับจะเป็นสบู่ที่เหมาะสําหรับผิวแห้งนะครับส่วนนะครับสบู่บอดีอ้ r i รี GNS c o m p l e x i o n Bar ตัวนี้นะครับเป็นสบู่น้ําผึ้งนะครับซึ่งจะมีองค์ประกอบของน้าผึ้งและกรเซาลีน นะครับซึ่งเหมาะสําหรับคนที่มีผิวมันเพราะน้ําพึ่งก็จะช่วยลดความมันนะครับเวลาใช้เราก็แกะซองออกมาแล้วก็หั่นแบ่งเป็นช่วงๆแล้วก็ปิดเอาไว้นะครับปิดเอาซองพับเก็บเอาไว้เพื่อว่าจะได้เก็บความชุ่มชื้นไม่ให้มันระเหยเออกไปสบู่น้ําพึ่งอันนี้จะเหมาะสาหรับคนผิวมันส่วนเจลอาบน้าําตัวนี้จะเหมาะสําหรับคนผิวแห้งนะครับส่วนสบู่เหลวอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสบู่เหลว G.N.H. นะครับก็เป็นสบู่ํำพึ่งชนิดเหลวเนี่ยนะครับจะเป็นบอดี้แชมพูหมายความว่าเป็นสบู่ที่สระผมก็ได้นะครับล้างหน้าก็ได้ถูตัวก็ได้เหมาะสำหรับคนที่เดินทางต่างจังหวัดพกพาขวดเดียวหรือคนที่ไปเล่นกีฬาออกไปข้างนอกนะครับก็สามารถที่จะใช้1ขวดแล้วก็ใช้ได้ทั่วตัวเลยเพราะว่ามันเป็นบอดี้แชมพูนะครับในขณะที่สบู่ก้อนอีกอันหนึ่งนะครับเป็นสบู่ก้อนบอดี้ซีรีส์ทีอินวันนะครับซึ่งสบู่น,นี้เนี่ยนะครับจะเป็น ก้อนนะครับสีขาวๆนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติ3 In1 ก็คือว่าอันที่1นะครับจะขจัดเชื้อแบคทีเรียนะครับทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวแล้วก็ขจัดกลิ่นตัวนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีเหงื่อออกมากหรือว่ามีกลิ่นตัวมากๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับสบู่นี้จะมีกลิ่นหอมมากเพียงแค่เขาวางไว้ที่หลังมือนะครับแล้วก็ลองดมเนี่ยนะครับก็จะมีกลิ่นติดตัวเลยนะครับบางคนเขาก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าก่อนให้มันมีกลิ่นหอม มาใช้นะครับสบู่ตัวนี้นี่นะครับจะมีความความละเอียดของตัวตัวเนื้อสบู่มากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยเราควรจะวางให้มันเสด็จน้ำนะครับไม่ควรจะแช่น้ําทิ้งไว้ไม่งั้นมันจะเนื้อมันจะเละนะครับและเมื่อเราใช้หมดนะครับเราก็เอาเศษสบู่ที่เหลือมาแปะเอาไว้ในตรงส่วนที่เรียกว่าเป็น s o f t c a b e r นี่นะครับนะครับก็ทําให้สบู่ใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับนะแล้วก็นี่ก็คือผลิตภัณฑ์สบู่ body c d นะครับของ ของกเัเบทั้งหมดมีสบู่ก้อนสองแบบแล้วก็มีสบู่เหลวสอชนิด